แล้วเราก็จะได้สนุกสนานกันเต็มที่ และก็ ต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าทางวัดไทยสามัคคีวัดหลวงพ่อทันใจเนี่ยโดยท่านพระครูเมธากิจโกศล จัดงานแต่ละครั้งทุกปีก็พยายามเหลือเกินที่จะสร้างสรรค์เอาสิ่งดีๆมาให้พุทธศาสนิกชนและก็มิตรรักแฟนเพลงได้มีโอกาสชมกันนะครับทุกๆปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าทางวัดของเราจัดหาศิลปินนักร้อง มาแต่ละคนแต่ละคณะหลายปีติดต่อกันมาและปีนี้เสียงเรียกร้องเยอะเหลือเกินบอกว่าอยากจะชม ต่ายอรทัยไผ่พงศธรไม้พิรมพร และก็ จินตราภูลลาภและหลังจากที่น้องนันนะครับได้แชมป์ไมค์ทองคำก็กล่าวขานกันเหลือเกินว่าอยากจะเจอน้องอนันต์นะครับทางวัดก็จึงได้จัดหามาทำสัญญาไว้เรียบร้อยเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆด้วยกันฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้สมหวังสมสิ่งที่รอคอยของมิตรรักแฟนเพลงแน่นอนรับรองว่าสัมผัสกัน กับความบันเทิงจากน้องอนันต์อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับศิลปินลูกทุ่งขวัญใจของประชาชนคนคอลูกทุ่งในขณะนี้ต้องยกให้น้องอนันต์นะครับน้องอนันต์แชมป์ไมค์ทองคำหกและซึ่งในขณะนี้ทางเวิร์คพอยต์ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับก็ กำลังใกล้จะตัดสิน ไมค์ทองคำเจ็ดแล้วนะครับใกล้จะตัดสินไมค์ทองคำเจ็ดแล้วแต่ว่าในค่ำคืนวันนี้ท่านพบกับศิลปินแชมป์ไมค์ทองคำหกแน่นอนนะครับ
ไหนไม่ออก นี่อะไรเนี่ย อ๋อเหรอ สี่เดี๋ยว มันจะพาเก้าอี้
อ๋อแล้วก็หลังจากที่ หมดเวลาของน้องอนันต์แล้วก็พบกับนักร้องสาวเสียงพิณจินตราภูลลาภนะครับ และโดยเฉพาะพิเศษมากๆสำหรับในค่ำคืนวันนี้พิเศษมากๆต้องบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าท่านซื้อบัตรเพียง ห้าสิบบาทเท่านั้นได้นั่งเก้าอี้หนึ่งตัวและพบกับศิลปินถึงสองคนด้วยกันนะครับถือว่าพิเศษมากๆเลยทีเดียวหาที่ไหนไม่มีอีกแล้วนอกจากวัดไทยสามัคคีเท่านั้น และปีหน้า ปีหน้า ก็ รอฟังกระแสจาก คณะศรัทธามิตรรักแฟนเพลงก่อนว่าปีหน้าต้องการชมศิลปินลูกทุ่งคนไหนทางวัดก็พยายามที่จะหามาให้ชมกันนะครับ และถามว่าการจัดงานแต่ละครั้งของวัดไทยสามัคคีในงานประเพณีล้านนาไหว้สาพระเจ้าทันใจเนี่ยมีกำไรไหม ในการจัดงานก็ต้องขอนำเรียนท่านดังนี้นะครับโดยเฉพาะท่านพระครูเมธากิจโกศล เจ้าคณะตำบลแม่กษาเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดไทยสามัคคีท่านได้ปรารภเสมอว่าการจัดงานประเพณีล้านนาไหว้สาพระเจ้าทันใจรัตนมุมเมืองแต่ละปีไม่ได้หวังผลกำไร ขออย่างเดียวให้ท่านพุทธศาสนิกชนและพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพมีความสุขและก็ได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลกันเท่านี้ก็พอแล้วไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะครับขออย่างเดียวให้ท่านมีความสุขและก็ได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้าเท่านั้นเอง
ลืมบอกลืมหลังบอก นานมาแล้วลืมคน ใจเย็นๆ
เอาละพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป มิตรรักแฟนเพลง จะได้พบและ แชมป์ไมค์ทองคำหก นันหรือว่าน้องอนันต์ ไมค์ทองคำ ที่มีฉายาว่าหนุ่มน้อย ในป่าใหญ่ ด้วยผลงานเพลง พระจันทร์ไม่เต็มดวง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเรา แงนมองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันทร์ไม่เต็มดวงดูเหงา ช่างเหมือนเราที่ไม่มีใคร มีเพียงฝันและใจมันเป็นเพื่อนเรา ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไปขอบคุณครับ เหมือนก้อนดิน ลิ้นคนขุดเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เจ็บใจจนต้องหลบตา อยากมีคนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจ รอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันอยากลา รู้ดีไม่มีใครสน เป็นแค่เรื่องธรรมดา ใจฉันมันช่างหวั่นไหว ที่รอเวลาเป็นเดือน รอหน่อยนะ ก็แค่พอเพียงรอความ ให้เพียงแค่ ฝากใจรอไว้หากวันดี ฝัน ยังดี ชีวิตไม่มีวัน พระจันทร์ที่ใจพรางตัว คงได้เป็นดวงเงา สักวัน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับดาวดอกกุหลาบสวยๆ ขอบคุณครับ ขอเสียงคนลุกขึ้นเลยนะ ลมตาเนี่ยเกิดตา และ ยาเธอ โอ อาเจยา และอาสาเธอยายา เสยาและอาเตโอ ที่จอเตปาโคโพ ตาดีละเลอุโค โอ เต เต ขอบคุณมากครับขอบคุณเสียงปรบมือจากทุกท่านนะครับผม ขอบคุณดอกดอกกุหลาบจากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โอครับครับผม ขอบคุณในน้ำใจครับผมขอบคุณในน้ำใจที่มอบให้ด้วยขอบคุณเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมอบอุ่นครับที่ได้กลับมาครับผม ขอบคุณมากครับ อันนี้ซื้อมาพวงละเท่าไหร่ครับแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า อะไรเนี่ย อ๋อได้ครับตรงไหนก็ได้ครับ อ่าช่วงนี้ก็ร้องไปได้ถ่ายรูปไปได้แล้วกันครับนะครับเพื่อการเสียเวลาครับผม